เพื่อนบอสวันเนี้ยเป็นวันที่เราได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองนะ เพื่อนบอสกลัวผีไหม
กลัวสิ
พี่ผม เพื่อนบอสไอ้จับขาแล้วอ่ะ ผีโกโกวา ทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยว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 ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
ทำยังไงดีถ้าเจอผีโกโกวา
วิธีที่หนึ่งสวดมนต์
ทำไงดีอ่ะ
โดโดสวดมนต์เพื่อนสวดมนต์
วิธีที่สองกลั้นหายใจ
เอ้ยเพื่อนโดเพื่อนโดการหายใจเพื่อน
หายใจเหรอใช่ได้ได้ได้เอานะหนึ่งสองสาม มันไม่เห็นเราจริงเว้ยเพื่อน สุดยอดเลย เกือบไปแล้ว เฮ้ยทำไงดีเนี่ย โอ้โห โอ้ โห เพื่อนบอสเราก็หายใจไม่ไหวแล้วก็ไม่ไหวแล้ว โอ้ เหม็นมากเลย
วิธีที่สามใช้กระเทียม
ทำไงดีอะ เพื่อนบอสอยู่แล้วเราใช้กระเทียมไงเพื่อน ฉันเอามาด้วยแหละ
เฮ้ยดีเลย
นี่กระเทียม แกโดนกระเทียมนี้แน่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันได้ผลนะเพื่อน
สมน้ำหน้าไอ้ผีโง่
ไม่ได้ผลนะ
มันมีพริกด้วยอ่ะ จะทำอะไรอ่ะ
ไม่
วิธีที่สี่ ไม้กางเขน
เพื่อนบอสฉันคิดออกแล้วเราต้องต่อตัวเป็นเหมือนไม้กางเขนไง
ใช่ใช่ใช่เพื่อน
มาเลยเพื่อน เฮ้ยเป็นไงแกกลัวยัง เฮ้ยนิ่งไปเลย ไอ้ถุงหน้า มันเต้นทำไมอ่ะ เฮ้ย แกลืมไปหรือเปล่าว่ามันเป็นผีเกาหลี
วิธีที่ห้า เป็นเพื่อนกันไปเลย
ทำไงมันไม่ได้เลย
ไหนๆก็ใช้วิธีอื่นไม่ได้ผลแล้วก็ต้องเป็นเพื่อนกับมันแล้วล่ะมามามาลุกขึ้นมา เต้นกับมันนี่แหละเอานะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโก้วาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
มาแล้วลูกจ๋า โกโกวาที่หนูอยากได โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาที่พี่ซื้อหนีจ้า
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวา
เฮ้ ยตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ชุดโกโก